อย่าลืมนะคะว่าเมาไม่ขับกลับแท็ก่ซี่เรียกแกร็บปลอดภัยค่ะ
ใชๆๆ <chuckles>
ไม่มีปัญหาในเรื่องของที่จอดรถด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือทางด้านกระทรวงมหาดไทยค่ะเขาก็ออกมาเตือนเลยนะคะก็คือ
คือ
ห้ามเลยนะงดยิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองเพราะว่าอันตรายมากค่ะท่านผู้ชมคะลูกปืนเนี่ยจะตกลงมาโดนคนเนี่ยทำให้ถึงแก่ชีวิตหรือว่าบ้านเรือนได้รับความเสียหายหรือว่าได้รับบาดเจ็บได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะและสำหรับอีกทางเลือกหนึ่งค่ะของเขาดาวเฉลิมฉลองทั่วไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นมงคลมากคุณเป้เป็นสิ่งที่รายการของเราจะนำเสนอตลอดทุกอาทิตย์เลย
อ๋อ ถูก เออมงคล จริงคืออันเนี้ยมงคลจริงๆนะ
ค่ะ
อย่ามันมีความเชื่อว่าไปยิงปืนมันจะได้ปีหน้ามันจะได้โด่งดังอะไร
มันไม่มงคลหรอกใช
มันไม่ใช่มงคลนะคุณผู้ชม่แค่หยิบปืนขึ้นมาในวันขึ้นปีใหม่อะมันมงคลไหมอะ
ค่ะ ไม่มงคลละ1 2 สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ถูกไหม เออ
3 อาจทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งปีนี้ค่ะเหมือนเดิมค่ะรายการของเรานะคะก็นำเสนอสวดมนต์ข้ามปีนะคะซึ่งวัดทุกชุมชนเนี่ยจะมีการจัดแน่นอนค่ะตั้งแต่วัดโพวัดอรุณวัดภูเขาทองวัดหนังวัดราชบพิตรวัดเทพลีลาวัดสวนโมกนะคะวัดธรรมมงคลวัดวชิรธรรมาวาสหรือวัดต่างๆใกล้บ้านเนี่ยท่านผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะไปตรวจเช็คเวลาที่เขาสวดกันที่วัดได้เลยนะคะหรือจะสวดเองที่บ้านเนี่ยก็ได้ก็คือเปิดไลฟ์สดเนี่ยของวัดต่างๆนะคะ
อืมๆ ครับ
ก็ลดความเสี่ยงแล้วก็สบายๆอยู่บ้านสวดมนต์เสร็จแล้วก็หลับสบายเลยนะเพื่อความเป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะซึ่งเขามีความเชื่อกันนะคะว่าอานิสงส์ของการสวดข้ามปีเนี่ยก็คือลดความเสี่ยงจากอบายมุขนะคะแล้วก็ลดอุบัติเหตุนะคะลดความชั่วร้ายส่งท้ายปีเก่าด้วยธรรมะ
ครับ ลดแน่ ลดแน่เพราะว่าอานิสงส์ของสวดมนต์ข้ามปีเราไม่มีเวลาไปดื่ม
ค่ะ ใช
เราไม่มีเวลาไปเคาน์ดาวน์ 19 8 7อ้าวชนแก้ว
่ เอ๊ ไม่มี เรา1987เหมือนกันแต่นะโมตัสสะนี่เริ่มเลย
ลดไหมลดไหมล่ะ
ลดนะเริ่มมงคลชีวิตเพิ่มความสงบแก่จิตใจนะคะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยศีลเริ่มต้นชีวิตด้วยสิ่งที่เป็นมงคลนะคะจะได้พบกับสิ่งที่เป็นมงคลตลอดทั้งปีอีกด้วยซึ่งแนะนำบทสวดมนต์กันหน่อยดีกว่า
เออ อืม ครับ เออ
เพราะแม่นัดของเราเนี่ยนะแนะนำมาเลย
นี่
นี่ให้สวดอะไรคุณเป้
บทที่ recommend โดยแม่นัทและเดี๋ยวจะมีบทที่ recommend โดยคุณโอ
เดี๋ยวก่อน
และมีบท recommend โดยผมด้วยเอามาแชร์กันเพราะเดี๋ยวเนี้ยเอ้าสังคมเดี๋ยวนี้เขาสายมูกัน
ค่ะ อ้าวถูก
ถูกไหม สายมูเพราะฉะนั้นมูในที่เนี้ยก็ต้องมูให้ถูกทาง นึกออกไหม เหมือนที่พระบางท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าไปไหว้อะไรล่ะ
บทสวดก็ต้องสวดให้ถูกบทนะสำคัญนะแต่ละเทศกาลเนี่ยเขาก็จะมีบทสวดที่ไม่เหมือนกันและในแต่ละโอกาสก็สวดไม่เหมือนกันแม่นัดแนะนำว่าอะไรคะคุณเป้
ถูกต้อง ถูก บทมงคลละสูตรนี่
นี่
อันนี้ recommend โดยแม่นัทนะน่าจะมีภาพแม่นัทประกอบตอนนุ่งขาวห่มขาวไม่มีนะ
ค่ะ นั่นสิไม่มีภาพประกอบนะ
บทมงคลละสูตร พูดถึงมงคลในชีวิตท้ายบทเนี่ยบอกเอาไว้ว่านี่คือมงคลสูงสุดไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือคนทั่วไปที่ทำมงคลตามบทนี้แล้วนะจะเป็นผู้ไม่แพ้และมีแต่สิ่งดีๆมีความสุขในชีวิตนะ
นี่
บทต่อไปที่ recommend โดยแม่นัท
บทโพชฌังคปริต เราความรู้สึกส่วนตัวเราจะรู้สึกเหมือนโพชฌงนะแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าโพชฌังคปริตนะ
โพชฌังคปริตใช่ใช่ใช่
ซึ่งเป็นบทสวดที่ขอให้เราเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและมีสุขภาพที่ดีรับปีใหม่ค่ะ
ครับ นี่บทพุทธชัยมงคลคาถาชนะอุปสรรคทั้งปวงพบความสำเร็จในปีใหม่บทแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์แผ่เมตตาให้กับตัวเอง
ก็คือเราแผ่เมตตาให้เขานะคะให้แล้วก็ให้ตัวเองด้วยนะคะเพื่อเป็นการที่
ครับ
รู้จักให้ผู้อื่นแล้วก็ให้ตัวเองให้ความรักให้ความสุขการให้ตัวเองเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคุณคือการให้อภัยตัวเอง
คืออะไร นี่โอ้โหโอ้โห
เมตตาต่อตัวเองก่อนแล้วเราก็เมตตาต่อผู้อื่นชีวิตก็จะมีแต่ความสุขค่ะ
โอ้ คุณสวดอะไรคุณ recommend
ดิฉันว่าคุณสวดก่อนเลย
ผมสวดนำเมียวโฮเลงเยเคียว
อุยตายแล้วคืออะไรก่อน
เป็นพุทธศาสนามหายาน
เป็นสวดแบบจีนใช่ไหม
เป็นญี่ปุ่น
อ๋อ
ดึงสภาพชีวิตพุทธะในตัวเองออกมา
ค่ะ
ก็คือสภาพชีวิตที่สูงส่งซึ่งมีอยู่ในทุกคนให้ปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นสวดนั้นเนี่ยจังหวะชีวิตดี นะฮะแล้วก็มีสติปัญญามีความกล้าหาญนะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคุณเป้จะไลฟ์สดสวดนำเมเฮเคียว
เฮ้ย
เฮ้ย
นำเมียวโฮเลงเงเคียว
อ๋อ โอ้โหดิฉันยอมแพ้เดี๋ยวคืนนี้
ไม่เคยได้ยินเหรอโอ้โห
ไม่เค ย ตายแล้วเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันขอบทสวดหน่อยนะดิฉันจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตายแล้ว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  ดีครับ